ไปดูในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะครับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปัตตานีครับร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีและโรงพยาบาลปัตตานีจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตจิตอาสาช่วยชาติครับ ที่อาคารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปัตตานีครับนายสำเร็จพงษ์วงศ์ประเสริฐผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปัตตานีเปิดกิจกรรมบริจาคโลหิตจิตอาสาช่วยชาติซึ่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปัตตานีครับร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายโดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปัตตานีทหารตำรวจอสและผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปัตตานีกล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและสร้างจิตสำนึกให้บุคลากรของศาลมีคุณธรรมจริยธรรมรู้จักการให้เสียสละและช่วยเหลือผู้อื่นทั้งนี้การบริจาคโลหิตในครั้งนี้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคจำนวน เจ็ดสิบห้า คนได้ปริมาณโลหิตรวม สามหมื่น ซีซีและจะนำไปสำรองช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องใช้โลหิตในการรักษาการต่อไป